ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เปิดพื้นที่สร้างสรรค์1อำเภอ1ลาน ที่ตลาดท่าเรือพลีนะคะ เป็นการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ นายพงษ์สิทธิ์ปิจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมจำนวนมากค่ะ ภายในงานก็มีกิจกรรมหลากหลาย อาทิการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศชลบุรี โรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา การสาธิตภูมิปัญญาอาหารพื้นถิ่น เช่นปลาคก เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว และแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว รวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ซีพอตและกิจกรรมโหวต1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นชลบุรี นายองค์อาจประเสริฐจิตนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ โดยเน้นย้ำถึงศักยภาพของตลาดประมงท่าเรือพลี ซึ่งมีเสน่ห์เฉพาะตัวด้านวิถีประมงดั้งเดิม และทัศนียภาพชายทะเลที่สวยงาม เหมาะต่อการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านบอกนะคะ โครงการนี้เนี่ยจะเป็นเวทีสร้างสรรค์ของชุมชน เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนได้แสดงออกทางศิลปะวัฒนธรรม ต่อยอดสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ยั่งยืน บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชุมชน และผู้เข้าร่วมทำกิจกรรมค่ะ ก็ทำให้ตลาดท่าเรือพลีในค่ำคืนเต็มไปด้วยสีสันทางวัฒนธรรม และความคึกคักสมกับเป้าหมายของการพัฒนา เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของคนในชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ